เส้นผม
เออ
มันอยู่ในจานเหรอครับ
โอ้โหหยิบมาจากกระเป๋ามั้งเนี่ย เอางี้น้อง ถ้าเองคิดไม่ออกพี่เสนอเลยแล้วกัน มื้อเนี้ยให้พี่กินฟรี แล้วเองจ่ายค่าทำขวัญให้เมียพี่อีก สามพัน จบ
สามพัน คือ ผมไม่มีเงินจ่ายพี่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
ถ้าน้องไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินรับผิดชอบก็ไปเรียกผู้จัดการมา
อ่ะลองกิน
ร้อยยี่สิบบาทครับ
อิ่ม
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้ว อืม อิ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเดิมปะล่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิคะ เวลาเราไปกินที่ไหนอ่ะเราเคยจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
ฮ่าชีวิตพวกเรานี่ดีจริงๆเลยนะ กินหรูอยู่ฟรีแถมยังมีเงินติดปลายนวมไว้ใช้ด้วย
อืม
ว่าแต่ รอบนี้เป็นอะไรดีอะ เล็บไหมเสร็จเล็บ
ไม่ได้เอาไกลตัดเล็บมา
อ๋อทำไมไม่รู้จักพกไว้เล่า
ลืมอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวฉันไปจับจิ้งจกไหม
โอ๊ย จะบ้ามันจับง่ายที่ไหนกันเล่า
คอแข็ง
แล้วเอาไงเล่าคิดสิ เอาไงล่ะ
นี่ไง
เออ เฮ้ยฉลาดนะ อ่ะ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เอานะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ร้านอาหารดังขนาดเนี้ยทำอาหารสกปรกแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่ได้เรื่องเลยเด็กเสิร์ฟอยู่ไหนเนี่ย
น้อง เฮ้ยเด็กเสิร์ฟ
มีอะไรเหรอครับ
โอ้โหกว่าจะมา ดูนี่ดินี่อะไร
เส้นผม
เออ
มันอยู่ในจานเหรอครับ
โอ้โหหยิบมาจากกระเป๋ามั้งเนี่ย
เออ คือ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
โอ้ยน้องคะขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะคะน้องรู้ไหมเวลาพวกพี่ไปกินร้านอาหารหรูภัตตาคารห้าดาวเนี่ยเวลามีสิ่งแปลกปลอมในจานข้าวเนี่ยเขารับผิดชอบกันค่ะน้องไม่ใช่มาขอโทษอย่างเดียว
ใช่แล้วนี่จะเอายังไง
เออคือ
เฮ้ยไอ้น้อง เมียพี่ถามเนี่ยว่าจะรับผิดชอบยังไง เอ็งก็ตอบมาสิวะ อ่ะงงงง มันยืนทำหน้าโง่แบบเนี้ย ไม่แปลกใจเลยว่ะว่าหน้าตาโง่ๆอย่างเองเนี่ยทำไมถึงได้เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ เฮ้ยร้านอาหารดีๆแบบนี้เนี่ย สกปรกขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบเว้ยรับผิดชอบยังไงตอบ
คือผมขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษอีกแล้วน้องขอโทษเป็นอย่างเดียวเหรอคะ ไม่มีปัญญารับผิดชอบสินะ เรียนจบอะไรมาคะน้อง โอ้แต่ก็อย่างว่านะคะ คงเรียนไม่จบ ถึงได้เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารตามข้างทางแบบเนี้ย
คือ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เฮ้ยน้อง นี่เองจะพูดคำว่าขอโทษสักกี่คำวะฮะ ไอ้หน้าตากระจอกไอ้ขี้เล เห็นแล้วรำคาญเว้ย ขอโทษขอโทษอยู่นั่นแหละ เฮ้ย มึงจะมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแบบนี้ด้วยเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยบุคลิกภาพก็สำคัญ เห็นแล้วอ่อนใจแทนร้านเลยว่ะ รับเด็กเสิร์ฟแบบนี้มาทำงานได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย พี่ไม่แปลกใจเลยว่ะว่าบุคลิกอย่างแกเนี่ยทำไมมันถึงได้เป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟ
เออคือ
เอางี้น้อง ถ้าเองคิดไม่ออกพี่เสนอเลยแล้วกัน มื้อเนี้ยให้พี่กินฟรี แล้วเองจ่ายค่าทำขวัญให้เมียพี่อีก สามพัน จบ
สามพัน คือ ผมไม่มีเงินจ่ายพี่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
ถ้าน้องไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินรับผิดชอบก็ไปเรียกผู้จัดการมา แต่ถ้าน้องไม่เรียกไม่ตามไม่รับผิดชอบอะไรเนี่ย พี่ขอโพสต์ลง Facebook นะคะให้คนแชร์กันทั่วเลยน้องเคยเห็นปะ เวลาที่เขาด่ากันเนี่ยเขาด่าจนน้องโดนไล่ออกได้เลยนะคะหรือไม่ก็ด่าจนร้านน้องเจ๊งได้เลยนะคะ
เออ พี่อย่าทำงั้นเลยนะครับ คือผมต้องขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ยน้อง พี่รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นว่ะ เอางี้ พี่ถามเองตรงๆเลยดีกว่าว่ะ ปกติคนเราเนี่ยทำงานมันก็ต้องได้เงินใช่ไหม แล้วเองเนี่ย ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยได้เงินยังไงวะ
คือ ผมได้เป็นรายวันนะครับ
นั่นไง ก็มีเงินนี่ ก็ไปเอาเงินมาจ่ายซะก็จะได้จบพี่จะได้รีบไปเสียเวลา
ขอโทษนะคะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ผู้จัดการเหรอคะ
พนักงานเสิร์ฟค่ะ
พนักงานเสิร์ฟอีกแล้วพนักงานเสิร์ฟสองคนเลยนะคะ
สแตมเกิดอะไรขึ้นอะ
พี่เขาสองคนอ่ะบอกว่าเจอเส้นผมอยู่ในจานข้าว
ฮะ จริงเหรอ แต่ปกติร้านเรารักษาความสะอาดมากเลยนะ
อ้าวน้องทำไมพูดจาอย่างนี้อะคะน้องใส่ร้ายพวกพี่เหรอคิดว่าพวกพี่เนี่ยจะทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นเหรอคะขอโทษนะคะพวกพี่มีการศึกษาค่ะ
ขอโทษนะคะลูกค้า หนูไม่ได้ว่าลูกค้าค่ะ
ไม่ได้ว่าก็เหมือนว่าแหละน้อง พูดมาขนาดนี้เนี่ย จริงๆเรื่องเงินเนี่ยนะ มันไม่ใช่ปัญหาของพี่เลย ระดับพี่เนี่ยไม่มาเรียกร้องเงินแค่นี้หรอก แต่พี่ต้องการความถูกต้องน้องเข้าใจไหม ความถูกต้องอะ น้องทำผิดมีเส้นผมในอาหารน้องก็ต้องรับผิดชอบ เอางี้พี่เสียเวลามาเยอะละ พี่ให้เวลาน้องสองคนไปเอาเงินมาจ่ายพี่แล้วก็จบพี่จะได้ไป ไปดิ
งานสักครู่นะคะ แต่มานี่
เร็วๆเลยนะรีบ
อย่าให้พี่เสียเวลาล่ะ แหม เธอนี่ acting ดีเหมือนเดิมเลยนะ
แน่นอนสิคะ ได้เงินใช้ฟรีตั้งสามพันแน่ โอ้ยพี่คะ น้องขอนะรอบเนี้ย น้องอยากเอาไปช้อปปิ้งอะ
เฮ้ยที่รักคนละครึ่งดินี่สแกนเลยไหมคนละครึ่ง
นั่นมันโครงการรัฐค่ะ มุกอะไรเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น
สแตมเอาไงดีล่ะ ถ้าผู้จัดการรู้อะว่าเจอเส้นผมในจานข้าวลูกค้า ต้องเรื่องใหญ่แน่ๆเลยอะพนักงานที่เนี่ยต้องเดือดร้อน
ผมไม่รู้อะพี่ ผมต้องขอโทษพี่จริงๆนะครับที่แก้ปัญหาไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดของสแตม เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเส้นผมอะมันไปอยู่ในจานข้าวลูกค้าได้ยังไง แต่ตอนเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงก่อน
ไม่รู้อะพี่ พี่เอางี้ไหม เพื่อไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเดี๋ยวผมอะจะไปบอกผู้จัดการเอง
ไม่ได้ ถ้าแกบอกผู้จัดการอ่ะ แกอาจจะโดนไล่ออก อีกอย่างอ่ะ แกอย่าลืมสิว่าแม่แกอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าแกลาออกอ่ะ แกก็จะไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะ
ไม่รู้อะพี่ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมอะมีไม่ถึงพันเขาขอมาตั้งสามพันอะ
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้แกยืมเงินไปก่อน แล้วสิ้นเดือนเนี้ยแกก็ผ่อนคืนพี่แล้วกันนะ
ขอบคุณพี่จริงๆนะครับ
มาแล้ว
อืม
นี่เงินค่าชดใช้ครับ
เออมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้น้อง คนเราเนี่ยมันขี้เหร่แต่มันก็ต้องมีคุณธรรม เข้าใจไหม เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยทำงานแบบนี้ดี มีความรับผิดชอบ มีความถูกต้องยุติธรรม ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแบบนี้ดี พี่ชอบอ่ะเฮ้ย เอ
โอ้ยพี่
อ
โอ้ย รีบๆเอาเงินมันสักทีเถอะจะได้รีบไป
อ๋อจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวครับ ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้เขา
อ้าวเฮ้ย แล้วนี่ใครเนี่ย ยุ่งอะไรด้วย
เฮ้ยเด็กเสิร์ฟอีกคนนึงมั้งคะ
เออ
ผมไม่ใช่เด็กเสิร์ฟครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน
ดี เจอเจ้าของร้านก็ดีละ จะได้ฟ้องให้ถูกตัวไปเลย เผื่อเขาจะได้ชดใช้ค่าเสียหายมากกว่านี้ นี่ คุณเจ้าของร้านครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าลูกน้องคุณเนี่ย มันทำงานกันยังไงบ้าง แย่ขนาดไหน แล้วร้านคุณเนี่ยนะ สกปรกมาก มีเส้นผมอยู่ในข้าว แบบเนี้ย คุณขายของแบบนี้ได้ยังไง แล้วคุณรับเด็กเสิร์ฟแบบนี้มาทำงานได้ยังไง หน้าตาก็ขี้เหร่มารยาทก็ไม่ดี สมองก็ไม่ดี ถามอะไรก็ตอบไม่ได้ เกิดเรื่องขนาดนี้เนี่ย ให้รับผิดชอบค่าเสียหายยังไง คุณเจ้าของร้านครับ คุณฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมก็จะจัดการให้มันถูกต้องไงครับ
ดีค่ะ
ดี
สิ่งที่พวกคุณพูดมาเนี่ย มันไม่เป็นความจริงครับ คุณแน่ใจเหรอครับ ที่คุณบอกว่าเส้นผมอยู่ในข้าวในอาหารในร้านของผม แล้วคุณจะไปเรียกร้องค่าเสียหายค่าชดเชย จากพนักงานของผม ผมว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ
อ้าวนี่ใส่ร้ายกันเหรอคะ
ไม่ได้ใส่ร้ายครับ ผมรู้นะครับ ว่าคุณน่ะ เอาเส้นผมสีทองของคุณเนี่ย ใส่ลงไปในข้าว ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกคุณสองคนเนี่ยวางแผนกันคุยซุบซิบซุบซิบกัน ผมรู้ถึงขนาดว่าก่อนที่พวกคุณจะซุบซิบกันเนี่ย มีแม่กับลูกนั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้ ผมพูดถูกไหมครับ อ้าวอึ้งผมรู้ได้ไงเหรอครับ ฟังสิครับฟังสิครับผมรู้ได้ไง <laughs> ผมมีกล้องวงจรปิดครับ
ตัวเองเขาบอกแล้วไงว่าอย่าไปเอาเงินน้องเขาสามพันอะไรกันละเงินค่าอะไรก็ไม่รู้ให้น้องเขาไปเถอะค่ะ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่เธอพูดถูกน้องพี่บอกแล้วไงว่าเรื่องเงินสำหรับพี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเออ
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องให้พี่น้องเก็บเงินไว้เลยนะเออเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เออเราไปกันดีกว่าไหมจ้าที่รัก
เอาไปเลยค่ะพอดีใช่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 ไปเลยค่ะ
มีธุระมีธุระใช่ใช่ใช่เออ
เดี๋ยวครับ ทำชั่วแล้วคิดจะหนีกันง่ายๆเลยเหรอครับ แล้วค่าอาหารก็ไม่จ่ายแบบนี้เนี่ยผมว่านะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอย่างที่ คุณผู้ชายบอกดีกว่านะครับโทรแจ้งตำรวจเนาะเบอร์อะไรนะ
เออ ไม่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 ต้องไม่ต้องถึงตำรวจแล้วครับเออน้องพี่บอกแล้วไงว่าให้เช็คบิลตั้งนานแล้วเนี่ยพี่รอบิลอยู่เออเออไม่ต้องแล้วบิลไม่ต้องแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบใช่ไหมเอาไปเลยดีกว่าพี่ว่าน้องเอาไปเลยดีกว่าร้อยยี่สิบไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
อืมเก็บตังค์เลยเนี่ย ใช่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  เออกลับไปตั้งใจเรียนนะเรียนเก่งนะ
เออ เออเออเออดีดีอ่ะไปไปไปเออ
อ่ะไปค่ะไปค่ะ ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวครับ แล้วเส้นผมไม่มีแล้วเหรอครับ
ไม่มีค่ะผมมันน่าจะพัด
ไม่มีมีที่ไหนกัน
ลมมันน่าจะปลิวไปอะค่ะ อาหารอร่อยนะคะเจอกันนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาอุดหนุนใหม่ค่ะ
<laughs> ไปจ้าเธอไปจ้า
แล้ววันหลังไม่ต้องมาร้านนี้อีกแล้วนะ
ชวิน แกนี่หลอกเป็นเจ้าของร้านเสนียนเลยนะ
โอ้ยชูนี่สักอย่าง นี่พวกแกสองคนเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกันเนี่ยมีอะไรก็บอกฉันสิจะได้ช่วยเหลือกันโอ้ยอืม
เออ ว่าแต่เมื่อกี้ ที่แกหลอกเป็นเจ้าของร้านอะแกจะแอปแมนทำไม ฉันเนี่ยเกือบจะหลุดขำเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกฉันรู้แค่ว่าถ้าฉันเป็นในร่างนี้เนี่ยนะมันอาจจะดูไม่แข็งแรงอะ่ะแล้วพอมันดูไม่แข็งแรงอะนะเราก็อาจจะไปสู้สองคนนั้นไม่ได้แกไม่เห็นหรอว่ามันมากันสองคนน่ะถ้าแบบเราทำตัวอ่อนแอเนี่ยเราก็จะโดนข่มเหงแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะอืมนี่น้องสแตมในฐานะที่เป็นเด็กเสิร์ฟใหม่อ่ะมีอะไรก็ให้พี่ชวินนี่ช่วยได้นะพี่ชวินเนี่ยยินดีช่วย
ขอบคุณนะพี่ชวินนี่น่ารักที่สุดเลย
อืมเอ้ยน่ารักเหมือนกันนี่อย่ามัวมาชมกันแบบนี้เลยลูกค้าโซนบีนั่งกันเต็มร้านแล้วน่ะมัวแต่มายึกยักอะไรกันเดี๋ยวผู้จัดการมาเห็นโดนไล่ออกกันหมดเลยนะไปทำงานเถอะ
เออ งั้นแกเอาเอียมฉันไปก่อน เดี๋ยวฉันไปล้างจานข้างหลังครัวก่อน
เออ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 ไปล้างจานเลยจานเต็มร้านเลยนี่ นี่หนูสแตมไปช่วยพี่
อันนี้แก ฉันไปก่อน
อืมไปช่วยพี่แนนเขาเอ้าฉันก็เก็บจาน